ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NSM
หรือองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้และพบกับความสนุกด้วยกันใน ดินแดนแห่งการค้นพบความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์
ถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไป
แล้วไปกัน
ไปกันเลย
กัน
เรามาเริ่มกันที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อตึกลูกเต๋ากันก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เป็นอาคารรูปทรงลูกบาศก์สามลูกมาเรียงต่อกันมีทั้งหมดหกชั้นประกอบด้วย ชั้นที่หนึ่งจะเป็นส่วนต้อนรับและแนะนำการเข้าชม ชั้นที่สองประวัติความเป็นมาของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นที่สามวิทยาศาสตร์พื้นฐานและพลังงาน ชั้นที่สี่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในประเทศไทย ชั้นที่ห้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน และชั้นที่หกเทคโนโลยีภูมิปัญญาไทยเฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมโอ้ยเหมือนแผ่นดินไหวเลย ตอนนี้นุชกำลังพาทุกคนมาที่อุโมงค์พลังงานนะคะซึ่งจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานในรูปแบบต่างๆรวมถึงพลังงานทดแทนด้วยโหแผ่นดินไหว ว้าวซึ่งพลังงานทดแทนก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะอย่างเช่นพลังงานชีวมวลซึ่งได้มาจากกากมันสำปะหลังซังข้าวโพดหรือว่าแกลบหรือว่าวัสดุการเกษตรที่เหลือใช้นั่นเองนะก็สามารถเอามาทำเป็นพลังงานทดแทนได้นอกจากนั้นยังมีอีกหลากหลายรูปแบบเนาะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นพลังงานกังหันลมอันนี้ก็เป็นพลังงานทดแทนนั่นเองเนาะและสุดท้ายเลยที่อยากจะให้ทุกคนได้ลองมาดูในอุโมงค์พลังงานก็คือพลังงานจากน้ำนั่นเองนะคะก็คือเราใช้น้ำมาทำเป็นพลังงานได้นั่นเองค่ะแล้วก็มาถึงชั้นสุดท้ายของตึกนี้นะคะนั่นก็คือชั้นหกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีภูมิปัญญาไทยนั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีการสืบสานแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีส่งต่อรุ่นสู่รุ่นนั่นเองนะคะซึ่งก็มีหลากหลายภูมิปัญญาเลยยกตัวอย่างเช่นหนังตะลุงนะคะซึ่งเป็นศิลปะการแสดงของทางภาคใต้เลียนแบบมาจากหนังใหญ่นะคะโดยการลดขนาดหนังให้มันเล็กลงเท่านั้นเองนอกจากนี้ยังมีภูมิปัญญาอย่างอื่นอีกนะคะอย่างเช่นเครื่องปั้นดินเผาเครื่องสำริดผ้าทอต่างๆนั่นเองนะคะหากท่านไหนสนใจเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยของเราก็สามารถมาดูได้ที่ชั้นหกพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ นอกจากในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์จะมีนิทรรศการและชิ้นงานที่หลากหลายแล้ว เรายังมีกิจกรรมสนุกๆให้ทุกคนได้มาเรียนรู้และลงมือปฏิบัติไปด้วยกันนะคะ มาเริ่มกันที่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะได้สนุกกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่รอบตัว ได้ลงมือทำด้วยตัวเอง และได้ฝึกใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ มุมนักประดิษฐ์หรือ Maker Space ฝึกกระบวนการคิด แก้ไขปัญหาได้ฝึกหยิบจับอุปกรณ์ช่าง และประดิษฐ์ของเล่นด้วยตัวเอง การแสดงทางวิทยาศาสตร์ สนุกกับการสาธิตปรากฏการณ์ต่างๆ และเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่รอบตัว กิจกรรมโดมภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ พาทุกคนไปสนุกกับเรื่องราวดาราศาสตร์ พร้อมฝึกสังเกตท้องฟ้าในยามค่ำคืน ด้วยเครื่องฉายที่สามารถมองเห็นภาพได้ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นยังไงกันบ้างคะ ตึกแรกก็สนุกแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่จะส่งต่อไปตึกไหนโปรดติดตามนะคะ ตอนนี้พี่ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เอ้ย ไปดูดาวก่อนนะคะ
มาสนุกกันต่อที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยากับแอมกันนะคะ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาถูกสร้างให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาวิจัยด้านธรรมชาติวิทยาและวัสดุอุเทศของประเทศไทย และกลุ่มประเทศอาเซียนใกล้เคียง และยังเป็นศูนย์จัดแสดงนิทรรศการความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งนำเสนอตั้งแต่การกำเนิดโลก สู่การกำเนิดของสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ยังเป็นคลังเก็บวัตถุตัวอย่างอ้างอิงทางธรรมชาติวิทยาอีกมากมาย ทุกคนทราบไหมคะว่าที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเนี่ยมีจัดแสดงมดสายพันธุ์ใหม่ของโลกด้วยนะคะ ค้นพบโดยนักวิชาการของ NSM ค่ะ มีชื่อว่ามดอาจารย์รวินค่ะ มดชนิดนี้นะคะ มีลักษณะเด่นนั่นก็คือมีผิวที่ขรุขระไม่เงาเหมือนมดสายพันธุ์อื่นค่ะ มีหัวที่โตประมาณ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร แล้วก็มีลำตัวยาวประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตรค่ะ ตอนนี้นะคะแอมอยู่ที่ห้องเขาสัตว์นายแพทย์บุญส่งเลขากุลค่ะ ห้องนี้นะคะจะเก็บสะสมเขาสัตว์มากมายที่ทั้งหาดูได้ยากแล้วบางอย่างก็สูญพันธุ์ไปแล้วด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เขากูปลี เขาควายป่า แล้วก็เขาสมันค่ะ นอกจากมีนิทรรศการให้ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติวิทยาแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมให้น้องๆได้มาลองเป็นนักสำรวจทางธรรมชาติวิทยา ผ่านกิจกรรมในห้อง Exploreum อีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำรวจโลกธรรมชาติกับแอมสนุกกันหรือเปล่า เดี๋ยวแอมขอตัวไปเล่นกับน้องก่อนนะคะ และเดี๋ยวไปชมพิพิธภัณฑ์ถัดไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะโมก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะว่าจะมีอะไรว้าวๆบ้างไปกันเลย พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศภายในจัดแสดงเรื่องราววิวัฒนาการของเทคโนโลยีการสื่อสารตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุคปัจจุบันผ่านการนำเสนอด้วยเทคนิคแสงสีเสียงที่ทันสมัยประกอบด้วยชิ้นงานเครื่องเล่นวิทยาศาสตร์กิจกรรมเสริมการเรียนรู้มากมายเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน ค่ะตอนนี้นะคะพี่โมก็อยู่ที่เครื่องส่งรหัสมอสนะคะรหัสมอสเนี่ยเป็นวิธีการส่งข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งค่ะก็คือจะมีการส่งชุดสัญญาณเสียงนะคะไฟกระพริบหรือแม้แต่เสียงเคาะค่ะซึ่งมันก็จะแปลงข้อมูลไปเป็นแบบขีดหรือว่าจุดนะคะซึ่งขีดและจุดนี้แหละก็เป็นตัวแทนของตัวอักษรต่างๆนั่นเองค่ะเดี๋ยวพี่โมจะลองพิมพ์ข้อความดูนะคะแล้วให้ทุกคนดูว่าข้อความที่พี่โมพิมพ์นั้นน่ะเป็นแปลว่าอะไรนะคะ ใครที่ดูไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราจะย้อนภาพกลับไปให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของนิทรรศการ Digital Pop ค่ะ ที่นี่นะคะใครที่มาเที่ยวห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เพราะว่าเรามีสิ่งที่จะต้องมาดูให้เห็นกับตานะคะ ก็คือนี่เลยเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกในประเทศไทยค่ะ เครื่องนี้นะคะก็เป็นรุ่น ไอ บี เอ็ม หนึ่งหกสองศูนย์ นะคะ ที่นำเข้ามาใช้ในประเทศครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก เลย มีใครเกิดกันบ้างหรือยังนะ ในนิทรรศการ Digital Pop นอกจากจะพาทุกคนไปเรียนรู้และสนุกกับเรื่องราวของคอมพิวเตอร์ ตรรกศาสตร์ และอัลกอริทึมแล้ว ในนี้ยังมีมุมให้ทุกคนมาถ่ายรูปสวยๆกันด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ห้อง Innovation Studio ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับ ไอ ที มากมายเลยนะคะสำหรับน้องๆตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงน้องๆประถมศึกษาตอนปลายเลยค่ะ ตัวอย่างกิจกรรมนะคะก็อย่างเช่น coding นะคะเบื้องต้น แล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับการควบคุมหุ่นยนต์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ยังมีกิจกรรมด้าน ไอ ที ที่ตอบโจทย์ของน้องๆในช่วงอายุต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Fab Lab ห้องที่มีเครื่องมือและเทคโนโลยีต่างๆมากมาย ให้น้องๆมาทดลองประดิษฐ์ชิ้นงานต้นแบบนวัตกรรม ห้อง Young Thinker Club ห้องกิจกรรมสำหรับเด็กเล็กอายุไม่เกิน เจ็ด ปี เป็นห้องที่ให้เด็กๆได้มาลองฝึกทักษะต่างๆด้าน ไอ ที ที่เหมาะสมกับวัยของน้องๆค่ะ ท่องโลกเทคโนโลยีกับพี่โมไปแล้ว ที่พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ ต่อไปทุกคนคงเดาออกใช่ไหมคะว่าเราจะไปต่อที่พิพิธภัณฑ์ไหน ไปกันเลย ความรู้และความสนุกยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวอายจะพาทุกคนว้าไปทัวร์ระบบนิเวศทั่วโลกกันที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์พระรามเก้า เป็นโครงการที่ริเริ่มเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยนำเสนอหลักการคิดวิธีการทรงงานและกระบวนการค้นพบคำตอบตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของพระองค์ท่าน
นอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมเกี่ยวกับวิวัฒนาการของโลกและสิ่งมีชีวิต มีหุ่นจำลองไดโนเสาร์ที่ถูกขุดพบในประเทศไทย และหุ่นจำลองมนุษย์โบราณในยุคต่างๆ ระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพในแต่ละภูมิภาคทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยเข้าไว้ด้วยกัน หนาวมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะคะไอพาทุกคนว้ามาอยู่ที่โซนแอนตาร์กติกาหรือว่าขั้วโลกใต้นะคะ ซึ่งโซนนี้เราจะได้พบกับน้องเพนกวินน่ารักน่ารักตรงนี้นะคะ ยืนรอต้อนรับพวกเราอยู่แล้วค่ะ โอ้โห ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย อยากรู้จังเลยค่ะว่าต้นไม้นี้มีอายุกี่ปี ทุกคนทราบไหมคะว่าเราสามารถหาอายุของต้นไม้ได้จากอะไร จะเป็นใบไม้หรือเปล่านะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะต้องขุดรากไม้เพื่อหาอายุของต้นไม้ เฉลยเลยดีกว่าค่ะ เราสามารถหาอายุของต้นไม้นะคะ ได้จากการนับวงปีของต้นไม้นั่นเองค่ะ เรามาชมตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ นอกจากนิทรรศการที่เราได้ไปชมกันมาแล้วนะคะ ในพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า ก็ยังมีกิจกรรมเสริมศึกษาให้น้องๆได้ลงมือปฏิบัติตามความสนใจมากมายเลยนะคะ ไปกันที่กิจกรรมแรกนะคะ ก็คือห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ในนี้จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้น้องๆได้มาทดลองปฏิบัติกัน กิจกรรม Little Maker นักประดิษฐ์น้อย กิจกรรมสำหรับน้องๆอายุ สามถึงหก ขวบได้มาทดลองและฝึกทักษะงานประดิษฐ์ที่ฝึกออกแบบอย่างสร้างสรรค์ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก และเสริมจินตนาการผ่านงานอาร์ต ภาพยนตร์ Big Bang พาทุกท่านชมการกำเนิดโลกจากการระเบิดครั้งใหญ่หรือ Big Bang ซึ่งก่อให้เกิดจักรวาล ระบบสุริยะ และโลกของเราในปัจจุบันในรูปแบบโดม สามร้อยหกสิบ องศา เดินเที่ยวเพลินแล้วเดี๋ยวไอขอตัววาร์ปกลับไปหาเพื่อนก่อนนะคะ
เป็นไงกันบ้างทุกคน ไปทัวร์กับพวกเราสนุกไหมคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมีทั้งนิทรรศการแล้วก็กิจกรรมให้ได้เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำมากมายเลย ตอบโจทย์ทุกคนที่มาเข้าชมเลยค่ะ
NSM หรือองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ไม่ได้มีเฉพาะที่คลองห้าเท่านั้นนะคะ แต่เรายังมีแหล่งเรียนรู้ใจกลางเมืองอีก สาม แห่งด้วยกัน ก็คือจัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช ที่เดอะสตรีทรัชดา เชียงใหม่ และโคราชด้วยค่ะ
และวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง สี่ คนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แต่ว่าทุกท่านก็ยังสามารถติดตามรับชมกิจกรรมและสาระดีๆของ NSM ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท NSM ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และช่องทางโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube และ ไลน์ สามารถพิมพ์ NSM เว้นวรรค Thailand ได้เลยค่ะ
แล้วมาค้นพบความสนุกและกิจกรรมดีๆ ที่รอให้ทุกคนมาค้นพบความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ ได้ที่ NSM องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ แล้วเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย